วันนี้ผมจะมาเอา badge badge หนึ่งที่หายากที่สุดใน Grow a Garden ซึ่งมีคนที่ได้รับ badge นี้ไปแล้วแค่ สองแสนกว่าคนเองจากผู้เล่นหลายร้อยล้านคน ทุกคนคงสงสัยใช่ไหมครับว่ามันคืออะไรทำไมถึงมีคนได้น้อยขนาดนี้ ใช่ครับ มันคือการเอา tomato หรือมะเขือเทศ เจ็ด กิโลไปขายครับ และวันนี้ผมจะเป็นหนึ่งใน สองแสนนั้นที่ได้ มาดูกันว่าผมจะได้หรือไม่ Let's go ขั้นแรกผมก็จะมาวาง tomato ให้มันอยู่กองกันไว้ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรสปริงเกอร์ผม bug ครับ มันใช้ได้ไม่จำกัดเลย ถือว่าเป็นเรื่องดีแล้วกัน แล้วเรามาดูกันว่าผมจะได้ tomato เจ็ดกิโลตอนไหน time lapse ตอนนี้กระเป๋าของผมก็ได้เต็มแล้ว เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะว่ามี tomato เจ็ดกิโลไหม ไม่มี แต่ไม่เป็นไร ผมยังไม่ยอมแพ้หรอก ผมจะหาต่อจนกว่าจะได้ time lapse และกระเป๋าผมก็ได้เต็มอีกรอบนึง แต่ผมก็ยังไม่ได้อยู่ดี ผมได้มาซื้อ seed tomato เพิ่ม เพื่อเพิ่มโอกาสการได้ผลใหญ่มากขึ้น คราวนี้มาดูกันว่าผมจะได้ไหม ผมก็ยังคงไม่ได้อยู่ดี ผมได้ทำการเอา tomato ทั้งหมดไปขาย แต่พอผมกลับมาที่สวน อุ้ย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 
ไล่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 
อุ้ยเจ็ดกิโลเจ็ดกิโลปะวะเจ็ดกิโลเจ็ดกิโลเจ็ดกิโลมาเหอะเจ็ดโล โอ้โหห้ากิโลไอ้
<laughs>
มันไม่ถึงเจ็ดกิโล นี่ขนาดแค่ห้ากิโลนะยังลูกเท่านี้แล้วเจ็ดกิโลจะลูกเท่าไหนวะ ผมได้ทำการทำแบบนี้วนไปซ้ำไปวนไปซ้ำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนได้ผลใหญ่มาหลายผลเลย แต่ก็ยังคงไม่เห็นวี่แววของ เจ็ดกิโล ลูกนี้แหละเจ็ดโล
เออ ลูกนี้แหละ เศร้าจังวะ
โอ้โหเหี้ย
เอ้ยได้ กูอัดมาสองชั่วโมงไอ้ กูอัดสองชั่วโมงจริงๆเดี๋ยวป้าแดงดูเนี่ยไอ้อึ่งดูพี่เลี้ยมดูเนี่ยเห็นไหมเนี่ยสองชั่วโมงครึ่งไม่ได้ บอกเลยผมไม่ยอมแพ้แค่นี้หรอก เจอกัน อี พี สอง